เวล โชคดีนะ
เก็บไว้ตรงนั้นหัวใจของฉันเก็บมันเอาไว้ เธออยู่ที่ไหนหากไม่มีใครให้รู้ว่าฉันยังอยู่ กับเธอตลอดมา กับคำสัญญาที่มีให้เธอไม่ว่านานแค่ไหนทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ฉันยังคงเหมือนเดิม ดอกไม้วันนั้นที่เธอให้ฉันยังเก็บมันไว้ โลกยังเคลื่อนไหวไม่เคยรอใครแต่ฉันยังรอแค่เธอ เพียงแค่หลับตา และใช้ใจฟังทุกความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ที่ไม่แปลเปลี่ยนไป รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักของฉันเสมอเธอ คือเธอเท่านั้น ทุกๆรอยยิ้มที่เธอให้ฉันเก็บมันเอาไว้ จะเป็นเช่นไรหากไม่มีใครหรือว่าเธอหลงทาง เพียงแค่หลับตา และใช้ใจฟังทุกความรู้สึกว่ามันคือรักแท้ ที่ไม่แปรเปลี่ยนไป
ถ้าที่ตรงนี้เต็มไปด้วยดอกไม้แบบในรูปก็ดีสินะ
รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหน
แต่มันคงเป็นได้แค่ความฝันสินะ
อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอดไป เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักของฉันเสมอเธอ คือเธอเท่านั้น รูปของเราความฝันของเรายังเก็บมันไว้ตรงนั้นไม่ไปไหนอยากให้เธอรู้อยากให้เธอเห็นว่าเธอเป็นคนรักของฉันตลอด
คุณหมอคะ ใครเป็นเจ้าของดวงตาคู่นี้
ไป
ขอโทษครับ หมอไม่สามารถเปิดเผยได้
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล ใจของฉันจะเก็บไว้ให้เธอสุดที่รักฉันรักเธอ เธอคือเธอเท่านั้น คือเธอเท่านั้น
วันนี้ผมได้ทำให้เธอเห็นความฝันของเธอเป็นจริง ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่เธอยังคงเป็นคนสำคัญของผมตลอดไป
เธอเท่านั้นยังคงสำคัญหัวใจฉันยังเป็นของเธอ เธอคนนี้พิเศษเสมออยากบอกรักเธอไปทุกวันต่อจากนี้แม้เราต้องไกล
ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงที่ต้องเสียคนที่รักไป ก็อาจต้องทนทำความเข้าใจทำได้แค่ไหนไม่รู้ ได้แค่คิดว่ามันยังดีที่ได้พบได้เจอเธออยู่ เพียงแต่กลายเป็นคนที่เฝ้าดูไม่มีสิทธิ์ทำอะไร อย่างที่ใครสักคนบอกคนที่แพ้ต้องดูแลตัวเองก็รู้ แต่อยากจะขอรบกวนสักหน่อยได้ไหม อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนมีอยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ วันที่เหลือและคืนที่มีต่อจากนี้มันคงยากอยู่ ก็อาจต้องใช้เวลานั่งดูรูปเก่าที่ยังเก็บไว้ เธอก็คงจะลืมเรื่องราวเธอกับเขาคงมีภาพใหม่ แค่อยากให้เธอยังพอนึกได้ว่าใครคนรักเธอ ไม่อยากทำอะไรให้เธอวุ่นวายเมื่อมันแพ้ก็ยอมก็รู้ ก็อยากจะขอรบกวนสักหน่อยได้ไหม อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนมีอยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนมีอยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวัน ฉันจะคิดถึงเธอ อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนไม่อยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ
อือหือ
เพลงแค่นาทีครับน้องลี่
ใช่แล้วจาก Natural Sense นะคะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือเพลงคือเธอเท่านั้นจากพาราต้าโอ้โห
ใช่ ถูกต้องนะฮะเพลงนี้หลับตานอนก็ละเมอเป็นเพลงนี้ได้
<laughs>
เพราะว่าเพราะและซึ้งใจมากนะฮะ
เพราะเพราะ ใช่ค่ะ
มาช่วงนี้น้องลี่
อ่ะ
เรามาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกันหน่อย
ได้เลยค่ะกับช่วงนี้เลย
นะฮะ เผือกมันบันเทิ
บันเทิ
ง
ง
ยอดเยี่ยมนะฮะ
อ่ะ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่เราเกริ่นไปนะฮะว่าวันนี้จะมีการประกาศรางวัลใหญ่มากๆก็คือรางวัล
อืมค่ะ ใช่แล้ว มหานครอวอร์ดครั้งที่ 11 นั่นเองค่ะ
ถูกต้องนะฮะช่วงค่ำๆนี้แหละประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งนะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่งศิลปินแกรมมี่โกลด์พี่ๆของเราเนี่ยเข้าชิงเยอะมาก
ค่ะ อืม
เยอะจริงๆนะฮะ
เยอะอยู่แล้วแหละ เพราะว่านักร้องแกรมมี่โกลด์ของเรานี่คุณภาพล้นเหลือจริงๆ
นะครับผม
ค่ะ
เราก็มีการสรุปมาว่าพี่ๆศิลปินแกรมมี่โกลด์เนี่ยเข้าชิงรางวัลอะไรกันบ้างนะฮะ
อืม ค่ะ มาเริ่ม
เริ่มจากนี่เลยนะฮะน้องลี่
ได้ค่ะ
รางวัลเพลงลูกทุ่งยอดนิยมนะครับใน โน้ตบุ๊กของเรานี่เปิดอยู่จริงๆนะฮะไม่ได้โกหกนะฮะเปิดอยู่จริงๆ
เออเปิดเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ตั้งไว้เฉย
ใช่นะฮะ มีพี่ที่เข้าชิงนะฮะเพลงผัวเก่าพี่สอนสินใจพี่สอนสินชัยนะฮะ
ๆค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็น้องที่มีประเด็นพูดคุยกับเราอยู่ตอนนี้
ใช่แล้ว
ผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อน
อื ม
น้องเอิ้นขวัญวรัญญานั่นเองนะฮะ
แต่ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นพี่สาวคนนี้เลยนะคะ กับพี่ต่ายอรทัยค่ะ เพลงเจ้าชายของชีวิต
ใช่โอ้โหเริ่มมามี3 เพลงแล้วนะฮะ
อือหื อ ค่ะ
รางวัลถัดไปครับ
อืม
นี่ครับรางวัลอัลบั้มเพลงลูกทุ่งยอดนิยมอันนี้คือทั้งอัลบั้มเลยนะฮะ
รางวัล อืม ค่ะ
มาอีกแล้วครับพี่สอนสินชัยครับ
พี่สอนเรามาอีกแล้ว
อัลบั้มชุดที่7บ่ตายแต่อ้ายเจ็บ
อื
โอ้นะฮะ
ม ต่อมาค่ะ เป็นอัลบั้มชุดพิเศษนะคะ มันม่วนแซบ2ค่ะ เป็นรวมศิลปินเลย
โอ้นี่พี่ๆทั้ง5ท่านนี่เคยมารายการแฟนจ๋าแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
พูดถึงอีกแล้วอ่ะ
และอีกท่านหนึ่งครับอัลบั้มชุดที่8รักจนไม่รู้จะรักยังไงพี่พีเสดิร์ด
ค่ะ อื
พี่พีก็เคยมาแฟนจาเหมือนกันอู้เก่งทุกคนเก่งทุกท่านนะฮะเรื่องไม่ถูกเลยต่อมาฮะรางวัลพิเศษเพลงฮิตมาราธอนโอ้โห
รางวัล พี่สอนมาอีกแล้วโอ้โห
พี่สอนมาแรงมากสูสีกับเบซี่เจเลยนะฮะโอ้โหเพลงผัวเก่านั่นเองนะฮะ
ได้แล้วค่ะ
รางวัลถัดไป
รางวัลศิลปินประเภทคู่หรือกลุ่มยอดนิยมนั่นเองนะคะได้แก่ไม่ใช่ได้แก่
ได้ไม่ใช่คือที่เข้าชิงนะฮะพี่ๆของเราก็คือพี่มนแคนแก่นคูณและพี่ข้าวทิพย์ธิดาดินนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้ว
นะฮะเพลงใจหล่นที่งานเลี้ยง เพลงนี้ก็ดังนะฮะต่อมาฮะ
มาอีกหนึ่งรางวัลนะคะรางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งฝ่ายหญิงยอดนิยมค่ะคนแรกที่เข้าชิงเลยก็คือพี่ต่ายอรทัยของเรานั่นเองจากอัลบั้มชุดที่10เจ้าชายของชีวิต
ครับ และก็น้องเอิ้นขวัญวรัญญานะครับผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนนะฮะบอกเลยว่าโอ้โหรางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่นะ
ใช่แล้ว ค่ะ
รางวัลทรงเกียรติมากนะฮะ ต่อมาฮะมีหญิงแล้วก็ต้องมีชายนะครับรางวัลศิลปินเพลงลูกทุ่งฝ่ายชายยอดนิยมครับ
ค่ะ
พี่พีเสดิร์ดแน่นอนเข้ามากับอัลบั้มชุดที่8รักจนไม่รู้จะรักยังไง
โอ้โหแต่ว่าท้าชิงกับใครพี่สอนสินชัยอีกแล้ว
ปีนี้เป็นพี่
จะกวาดทุกรางวัลจริงๆ
ใช่ปีของพี่เขาจริงๆนะฮะโอ้โหเรียกว่ารักใครชอบใครนี่ก็ต้องส่งแรงใจไปเชียร์ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเย็นนี้แล้วใช่ไหมที่เขาจะประกาศผลกันแล้ว
นะฮะ ถูกต้องครับโอ้โห
ก็ต้องรอดูว่าใครจะได้กันเนาะ
ตื่นเต้นแทนพี่เขานะเดี๋ยวดีไม่แน่นะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราอาจจะได้คุยกับน้องเอิ้นขวัญนะครับถามความรู้สึกกับเขาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ
แต่น้องลี่นะฮะข่าวสารวงการบันเทิงเรายังไม่หมดแค่นี้
จ๋า ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเราต้องมีอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยด้วย
เรื่องนี้ ใช่ เป็นเรื่องที่ฮอตมาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่หญิงลีเมื่อ 2-3 วันก่อนนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะที่บอกว่าเข้าไปแจ้งความใช่ไหม
ใช่
ที่บอกว่ามีคนเนี่ยแอบปลอมแปลงเป็นไลน์พี่หญิงลีแล้วก็หลอกให้คนเนี่ยโอนเงินมาให้พี่หญิงลี
ใช่
แต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่
นางต้มตุ๋นหลอกลวงนะฮะพี่หญิงลีก็โพสต์ลง IG เลย
นักต้มตุ๋นนี่คือที่เอาไปทำก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่เหรอจะบ้าเหรอ อันนั้นหมูตุ๋น พี่หญิงลีโพสต์ลง IG เลยนะครับนี่นะฮะโดนกับตัวเองแล้วมีบุคคลที่ใช้ชื่อหญิงลีแอบอ้างเพื่อให้ผู้เสียหายโอนเงินให้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งใช้ชื่อ LINE หรือ Facebook ปลอมทำเป็นหญิงลีดังนั้นหญิงจึงมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันขอปกป้องสิทธิ์ว่าบุคคลที่แอบอ้างไม่ใช่หญิงลีตัวจริงค่ะโอ้โหเรื่องแบบนี้นะฮะก็เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมาย่
ใช ค่ะ
ประจำวันนะคะ
นะฮะ
ขอปกป้องสิทธิ์ว่า หญิงลีไม่ใช่บุคคลที่ไปแอบอ้างให้ผู้เสียหายโอนเงินให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังในการที่จะโอนเงินให้ใครนะคะ
โอ้โหก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวในสังคมเรานะ
คือคนดังๆเนี่ยก็มักจะโดนกันเยอะนะคะก็ต้องระวังกันด้วยเขาบอกว่าประเด็นของพี่หญิงลีเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความงามเรื่องศัลยกรรมเหมือนประมาณว่าอาจจะเอารูปพี่หญิงลีไปแอบอ้างแล้วก็ให้โอนเงินมาเพื่อที่แบบตัวเองจะได้สวยเป็นพี่หญิงลีอะไรอย่างนี
ใช่นะฮะ อืม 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 อืมโห้ แบบนี้ไม่ดีเลยนะฮะพี่เคยมีเคสเหมือนกัน
ค่ะ
มีนักต้มตุ๋นไปแอบอ้างบอกว่าเนี่ยเรามีมูลนิธิของอุนน่ะของคุณอุนน่ะ
เออ เออ
ฝ่ายเสียหายทำหน้างง อุ่นไหนวะ
อุ่นไหน
ไม่จริงไม่ดีเลยนะฮะฝากถึงมิจฉาชีพด้วย
ไม่สำเร็จ ค่ะ
ว่าอย่าต้มตุ๋นกันแบบนี้นะฮะให้ใช้กำลังกันโชคจะดีกว่า
อืม
ว้ายบ้าเหรอ แบบนี้ไม่ดีนะฮะบอกเลยว่าเป็นภัยสังคมนะฮะอย่าทำแบบนี้อย่าหากินบนหลังคน
ไม่ดีค่ะ อืม ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุจริตมากๆนะฮะบ้านเมืองเราจะไม่เจริญ
มากๆอืม
ไม่ดีเลยนะฮะฝากไว้ตรงนี้ด้วย
ค่ะ อ่า
สำหรับ คนประชาชนทั่วไประวังด้วยนะฮะ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่แบบว่าเจอกันเยอะมากไม่ใช่แค่ศิลปินนะ
อืม
ลี่เห็นแบบเดี๋ยวนี้มีโทรแบบ call center อะไรอย่างงี้ก็เยอะแยะมากมายอย่างตามที่บอกว่าเป็นข่าวที่เรื่องโกงสถาบันอะไรนั่นน่ะเขาก็มีแอบอ้างมาอีกว่าแบบเงินของคุณอย่างพี่อุ่นเงี้ยโดนโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่าเงินของคุณเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
อืม อ่า อืม ครับ อืม อืม ครับ
ต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบ
อืม
แล้วทีนี้ก็โดนไปเลยจ้ะ
ถูก ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้จำได้แล้วเป็นภัยสังคมนะเป็นอุทาหรณ์ฝากไว้ด้วยตรงนี้
อืม นั่นแหละ ยังไงก็ต้องระวังกันเยอะๆนะคะ
ใช่นะครับ
อืม
เรามาดูประเด็นมันฉับเผือกของเราหน่อยนะฮะน้องเอิ้นขวัญวรัญญาตอนเด็กๆมีความฝันอยากเป็นอะไร
ได้เลยจ้า อืม เป็นผู้หญิงสวยงามก็ต้องรักความสวยงามก็ต้องอยากเป็นนางแบบอยู่แล้วค่ะ
จ้าของพี่อุ่นนะฮะเป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะฮะก็ต้องอยากเป็นนางพยาบาล
อื ม อื
เรามาดูกราฟกันสักนิดไหมลี่
ม
ไม่มีกราฟกำลังตอนนี้กำลังขึ้นอย่างรุนแรงอยู่
ไม่มีการ กำลังขึ้นอยู่เลยแบบว่าขอบอกช่องทางการโหวตนิดนึง
โอ้ ใช่โอเค
อ่า
มีนะฮะ
มา
SMS ทางหลักของเราเลยนะฮะ
ค่ะ
MP เว้นวรรคตามด้วยชื่ออุ่นหรือลี่ก็ได้หรือว่าเขียนอะไรมาก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
ส่งมาที่ 4642 ตอง 9 ครับ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงแฟนเพจนะคะมันเผือกเผาค่ะแล้วก็
อืม
IG ด้วย mp_fantv ค่ะฝากกด follow กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะ
ใช่ ซึ่ง SMS ที่ขึ้นเนี่ยน้องลี่
ค่ะ
มีคนโหวตมาเยอะมากนะ
นางพยาบาลสาวน่ารักและดูใจดีอันนี้ก็คือคิดเห็นเหมือนพี่อุ่นเนาะ
นี่ โอ้ใช่ ถูกต้องนะฮะ
เป็นนางพยาบาล
แต่ว่าช่วงนี้น้องลี่พี่มีเพลงดีๆมาฝากอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ เพล งดีๆอีกแล้วเพลงอะไรเอ่ยวันนี้
เป็นเพลงที่มีความโรแมนติกมาก
อืม
บนเรือที่อยู่ในน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
แล้วมีเทียนประมาณ100 กว่าเล่มวางอยู่บางเล่มก็อ่านแล้วบางเล่มก็ยังไม่ได้อ่าน
รา
แล้วโรแมนติกขนาดไหนมีชายหนุ่มที่หล่อเหลามาก
อืม ยืนใส่เสื้อ
มากับผมทรง skinhead
ว้าว
พี่ไมค์ ภิรมย์พรมายืนร้องเพลง
พูดอย่างนี้ต้องแบบเพลงนี้ต้องเมื่อวานรีบฟังไปแล้วแต่ในอีกเวอร์ชันหนึ่งของโกไข่กับนายสน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอ้ย
แต่ว่าวันนี้มาเป็นเวอร์ชันพี่ไมค์ใช่ไหมคะ
ใช่นะฮะเป็นเพลงที่พี่ไมค์นำมาร้องนะฮะชื่อเพลงว่าความคิดถึงกำลังเดินทางนะฮะ
เพลงอะไรเอ่ย อืม อยากดูแล้วแหละ
ใช่เราไปฟังเพลงนี้กันครับกับเพลงความคิดถึงกำลังเดินทางพี่ไมค์ ภิรมย์พรครับ
ความคิดถึงไม่โทรก็ถึงเพราะคิดก็ถึง แต่อยากได้ยินเสียงจึงโทรมาหาเวลาอยู่ไกล ฝากไปกับลมกับฝนกับฟ้ามันช้าเกินไป อยากคิดแล้วถึงทันใด หัวใจมันสั่งให้โทร ความคิดถึงและความห่วงใยของใจคนเหงา มันมากกว่านับดวงดาวคูณด้วยเงาเธอน่าจะรู้ ยิ่งคิดยิ่งไกลกรุงเทพปากใต้ห่างหลายกิโล ยิ่งไกลยิ่งใจพลือโช อยากเห็นหน้าทุกนาที ความคิดถึงกำลังเดินทาง สัญญาณใจเธอวางอยู่ไม้ช่วยรับสายที ข้ามทะเลข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาหาคนดีคิดถึงพี่ บ้างไหมช่วยรับสายกัน อยากได้ยินสักคำว่ารักให้พอชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ที่ไรเติมต่อใจให้ไปต่อฝัน ไกลก็ไม่ไกลใจใกล้ด้วยใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนานขอเพียงได้ยินเสียงเธอ ความคิดถึงกำลังเดินทาง สัญญาณใจเธอวางอยู่ไม้ช่วยรับสายที ข้ามทะเลข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาหาคนดีคิดถึงพี่บ้างไหมช่วยรับสายกัน อยากได้ยินสักคำว่ารักให้พอชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ที่ไรเติมต่อใจให้ไปต่อฝัน ไกลก็ไม่ไกลใจใกล้ด้วยใจรักและผูกพัน ไม่เจอหน้ากันตั้งนานขอเพียงได้ยินเสียงเธอ
ไมค์ ภิรมย์พร ชุดพิเศษด้วยรักจากซอกตึก วันนี้ในรูปแบบ CD และ DVD มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ร้าน Imagine ร้าน CD ชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ ดอกจัน 123 7007
แวะมาเยี่ยมเราได้ที่ YouTube Channel GMM Grammy Gold Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe